นี่บรรดาเคลืองประกอบทั้งหลายเนะาะจัดไปนี่ดาดเด้ดาดเด้ออ่ะเมื่อกี้ก็มีแก้วดาดตู้ไผยนี่เลยจยัดไปเนาะเอากะซอยพระเพชรใส่เป็นทีเหียยห้อยแล้วนัดเซฟนัดเซฟแบบสิยวอก็จะเอาตอนหมูมาจำเนะาะอาจัดไปเลยไถ่มาคุ่นๆตัวๆแบบนี้แจ้วสะใจดีเดอ้อ สใส่มาพักอย่างกระัดใส่ตามใจเลยนี่อ่ามีเห็ดมีเอวยักบุงผักกัดสมนี่มาแบดนี้นะแสบแบบแสบบแบบมันต้องจังสิเป็นว่ากินด,าด่าทนไม่ไม่แบ,แบบมีรสว้ายใส่แล้วแม่แบบนี้ตัวรือตัวอาเด้อจบไปโรดเนาะเดี๋ยวสิ วันแล้วไงอ่ะยิ้มแล้วแก้มออกหน้ากลมเหนียงออกหน้ากอดจะตาย